In the name of.
เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมฟิล์มเดอะแทคติกกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง YouTube ฟิล์มเดอะแทคติกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมนะ ก็สำหรับตัวผมเองนะก็ยังมีช่องทางให้ติดตามได้อีก 2 ช่องทางนะครับผมก็จะมีท่านของแฟนเพจฟิล์มเดอะแทคติกนะครับผมกับท่านของ TikTok ฟิล์มเดอะแทคติกนะครับผมนะก็สำหรับใน TikTok ของเรานะผมก็จะเป็นการวิเคราะห์การให้แนวทางสำหรับฟุตบอลในแต่ละวันนะครับผมใครที่สนใจเนี่ยก็เข้าไปดูได้เลยครับผมในท่านของ TikTok ฟิล์มเดอะแทคติกนะครับผมนะส่วนใน YouTube ของเรานะครับผมก็จะเป็นการวิเคราะห์นะครับผมการเล่าข่าวสารนะครับสำหรับในวงการฟุตบอลนะครับผมนะวันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์นะผมก็จะนำทางด้านของฟุตบอล1คู่ที่จัดมาให้กันวันนี้ก็จะเป็นทางของลีกลาลิก้าสเปนนะครับผมก็จะเป็นทางของบียาเรอัลนะครับผมเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดนะครับผมนะ ก็เจ้าบ้านบียาเรอัลครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ของตารางนะครับผมผลงานก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมนะก็ชนะมา 6 เกมติดแล้วในทุกๆรายการเลยนะครับผมนะเกมที่แล้วในลีกเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะของบาเลนเซียไปถึง2-1เลยนะครับผมนะในบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาก็บุกไปถล่มทางของทาเกน่ามานะถึง5-1ครับผมนะก็ต้องบอกว่าผลงานดีมากเลยนะสำหรับทางของบียาเรอัลครับผมนะ วันนี้ครับผมพวกเขาก็มีนักเตะที่รับบาดเจ็บ 2 คนนะก็จะเป็นทางด้านของจิโอวานนี่โลเซลโซกับฟรานซิสโกทางของกองกลางนะครับผมนะก็เป็น 2 กองกลางนะแต่ดูแล้วเนี่ยก็เป็นตัวสำรองนะครับผมไม่ได้จะมีผลกระทบอะไรกับทีมในวันนี้สักเท่าไหร่นะครับผมนะ วันนี้ครับผมคาดว่าทางด้านของบียาเรอัลเนี่ยน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผมนะประตูเนี่ยน่าจะเป็นเกโรนิโมนะครับรูรี่นะคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นทางของฮวนฟอยกับเปาโตเลสนะครับผมนะแบ็กซ้ายน่าจะเป็นทางด้านของโมเรโนนะแบ็กขวาก็จะเป็นทางของ เฟเมนี่นะครับผมนะคู่กลางเนี่ยน่าจะเป็นทางของปาเรโคกับกาปูนะครับผมนะส่วนตัวลูก3คนเนี่ยมองไปทางของบาเอน่ากับเยริมินาปีโน่นะครับผมนะแล้วก็จะมีทางของซามูเอลซุกวูเซ่นะครับผมนะหน้าเป้าเนี่ยน่าจะเป็นอัลเบโตโบเรโนนะก็อดีตนักเตะกองหน้าจากลิเวอร์พูลนะผมมาอยู่กับทางนั้นของเรือดำน้ำสีเหลืองอย่างบียาเรอัลเนี่ยก็ทำผลงานได้ดีนะครับผมนะในแดนหน้าเนี่ยก็ยังมีเจ้าหนูอย่างดันจุมม่านะครับผมที่รอโอกาสและรอ standby อยู่อีกคนนะนัดนี้พวกเขาก็ทำผลงานได้ดีอยู่เหมือนนะสำหรับเจ้าหนูดันจุมม่านะครับผมนะส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดอ่ะพวกเขาตอนนี้ก็อยู่อันดับที่ 2 ของตารางนะครับผมนะก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันแต่ก็มีสะดุดแพ้ทางด้านของราโยบายากาโนมาเกมเดียวเท่านั้นนะครับผมนะเกมในลีกเนี่ยนัดที่แล้วก็บุกไปเอาชนะทางของเบยาโดลิดมา0-2ครับผมนะในฟุตบอลถ้วยเนี่ยพวกเขาก็เอาชนะทางของคาเซเนโรมา0-1ครับผมนะถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะสำหรับทางของเรอัลมาดริดนะ ก็ต้องบอกว่าเกมนี้ครับผมพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้ผู้รักษาประตูตัวเก่งอย่างทีโบกูตัวนะครับผมที่ยังไม่ฟิตและยังไม่พร้อมลงนะครับผมนะและยังมีท่านของคาบาฮาวนะแบ็คขวาตัวเก่งของทีมอีกคนด้วยครับผมนะ วันนี้ผมมองแล้วว่ากองหลังเนี่ยต้องยืนให้แน่นกว่าเดิมนะครับผมเพราะว่าขาดตัวมีประสบการณ์อย่างท่านของทีโบกูตัวไปนะครับผมนะ วันนี้ครับผมมองว่าน่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะสำหรับท่านของเรอัลมาดริดนะผู้รักษาประตูเนี่ยน่าจะเป็นท่านของอันโดนีลูนินนะครับผมคู่เซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นท่านของอันโตนิโอรูดิเกอร์ยืนคู่กับท่านของดาวิดอาราบานะแบ็กซ้ายคงจะเป็นแฟกลองเบนดี้ครับผมลูกแบ็กขวาวันนี้ไม่มีท่านของคาเซมิโร่น่าจะเป็นท่านของลูคัสบัสเกตครับผมนะส่วน3กองกลางน่าจะเป็นท่านของโทนี่โคสลูก้าโมดิตแล้วก็จะเป็นทัชมานี่นะครับผมยืนใน กองกลางนะครับผมนะส่วน3ตัวด้านหน้าเนี่ยมองไปทางด้านของบาเวเด้วินิซิอุสแล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับผม3คนที่จะคอยช่วยกันล่าสกอร์นะครับผมวันนี้นะ ก็ต้องบอกเกมที่แล้วที่เจอกันมาเนี่ยก็เสมอกัน0-0นะครับผมมาวันนี้ดูแล้วว่ามาดริดก็น่าจะบุกไปชนะได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องบอกว่าจะประมาททางของบียาเรอัลไม่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็ผลงานดีมากแถมวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยไม่น่าจะเป็นหมูที่รอโดนเชือดนะครับผมคู่นี้ผมว่าน่าจะเคี้ยวกันยากครับผมนะ ผมเลยมองไปทางว่าวันนี้บียาเรอัลน่าจะสู้ไหวอยู่เหมือนกันนะดูจะออกเป็นเกม3หน้าได้เลยนะครับผมนะผมมองว่าอาจจะเป็นเกมที่แบบอาจจะเฉือนๆกันไหมอะผมว่าผมมองไปทางแบบอาจจะเฉือนๆกันนะอาจจะแบบไม่ได้ชนะขาดลอยกันขนาดนั้นนะครับผมนะ ก็ขอฝากกันไว้สักรอบหนึ่งนะฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับฟิล์มแท็กติกนะใครที่สนใจเนี่ยก็แอดเข้าไปในที่ทางด้านของ TikTok แล้วก็จะเป็นแฟนเพจทางด้านของฟิล์มแท็กติกได้ทั้งคู่เลยนะครับผมนะใน TikTok ก็อย่างเช่นเคยครับผมก็จะนำเสนอแนวทางนะครับผมมุมมองในฟุตบอลของแต่ละวันนะใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับผมนะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
In the name of.